กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณป้าเวียงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2566ค่ะ คุณป้าเวียงฝันเห็นหลานสาวค่ะท่านผู้ชมหลานสาวน่ะเสียชีวิตไปแล้วหลายปี มาหามาเข้าฝันมาดึงขาค่ะท่านผู้ชม ดึงขาบอกเลข3ตัว จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปรับชมรับฟังกับป้าเวียงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับป้าเวียงพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะป้าเวียงสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าเวียง ค่ะกะมื้อนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณป้าเนาะค่ะเนาะว่าได้ยินว่าฝันเห็นหลานสาวค่ะ ฝันเห็นหลานสาวมาบอกเลขค่ะสามตัวเน้นๆเลยท่านผู้ชมค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าเวียงสิเป็นจังไดค่ะไปให้คุณป้าเพิ่นเว้าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังไดคุณป้า
ก็ฝันเห็นหลานนี่ล่ะหลานสาวก็ตายหลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ
มาเล่นบ้านเพิ่นฝัน มานอนบ้านเพิ่นเลยฝันเห็นหลาน
อ๋อ มาเยี่ยมยามถามข่าวมานอนเรือนเพิ่น
แม่น
ก็เลยฝัน
เลยฝันเห็นหลาน
ฝันเห็นหลานสาวผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นบ่คุณป้า
แม่น หลานสาวเสียชีวิตแล้ว
จั่งใดคุณป้าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ามันมาดึงขาแหม
อืม ดึงขา
จ้ะฝันว่ามาดึงขา
ค่ะ
หลานสาวมาดึงขาเพิ่นได้เว้าหยังอยู่บ่คะ
ก็บ่ได้เว้าหยังเพิ่นก็ ฝันเห็นย่าเพิ่นนำอยู่กับย่าเพิ่น
อื
ย่าเพิ่นก็เสียคือกัน
ม
ย่าเพิ่นก็
ฝันเห็นหลานสาวแล้วก็ฝันเห็นย่าเพิ่น
แม่น
หลานกับย่าเว้าง่ายๆลูกสะใภ้กับย่า
ลูกสะใภ้กับย่า
อยู่นำกัน
อยู่นำกัน
ย่าเพิ่นนี่ก็เสียชีวิตแล้วบ่คุณป้า
ย่าเพิ่นก็เสียชีวิตคือกัน
โอ้ค่ะค่ะ จั่งใดอีกคุณป้า
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ่ วะ
อืมหรือว่าเพิ่นสิประมาณว่ามาบอกเลขบ่ประมาณนี้บ่คุณป้า
แม่น
เป็นจั่งใดบาดนี้คะเพิ่นบอกเลขเพิ่นบอกอยู่บ่คุณป้าในความฝันน่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็119นั่นแหล้วล่ะ
โอ้ในความฝันน่ะบ่ได้บอกบ่คะ
บ่
แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นมาดึงขาซื่อๆ
มาดึงขาซื่อๆก็เลยให้เอาบ้านเลขที่บ่คุณป้า
แม่นถ้าอายุเพิ่นก็38ย่าง39นี่ล่ะ
ค่ะค่ะ บาดนี้ย่าเพิ่นเด้
อายุย่าเท่าไหร่คะ
อายุย่าเพิ่นก็71ปี
อื อายุย่า71ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่คะเพิ่นมาดึงขาซื่อๆ
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังมาดึงขาซื่อๆก็เลยรู้เมีย
เมื่อขึ้นก็ตกใจเลยบ่คุณป้า
ก็ ตกใจอยู่
อืมค่ะ ก็เป็นเรื่องราวความฝันของ คุณป้าเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอยากมาแบ่งปันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นหลานสาวที่เสียชีวิตไป หลายปีแล้วเนาะคุณป้าเนาะ
แม่นหลานสาวเสียหลายปีแล้ว
ฝันเห็นหลานสาว กับย่าเพิ่นอยู่เรือนอยู่เรือนหลังนี้ล่ะ
กับย่าเพิ่นอยู่ เรือนหลังเดียวกันนี่ล่ะ ย่ากับ
อืมค่ะ
ลูกไผ่เพิ่น เสียชีวิตทั้งสองล่ะ
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่คะตั้งแต่เพิ่นเสียหรือเพิ่งเคยฝัน
เพิ่งเคยฝันนี่ล่ะ
อ๋อ
หรือเพิ่นสิมาให้โชคคือว่าบ่
หรือสิมาให้โชคบ่ลองเสี่ยงเบิ่งติล่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณป้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะคุณป้าเพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม
จ้า
อายุเท่าใดก่อคุณป้า อายุของหลานสาว
อายุของหลานสาวก็31 38ย่าง39นี่ล่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่นก็119
ค่ะ อายุของย่าเพิ่น
อายุของย่าเพิ่นก็71ปี
อืม
ค่ะก็ขอบคุณคุณป้าเวียงหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆค่ะสำหรับงวดประจำวันที่16กรกฎาคมพศ2566ค่ะคุณป้าเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะฝันเห็นหลาน ที่เสียไปแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ขอบคุณค่ะคุณป้าเวียงขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณป้าเวียงค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นหลานสาวมาดึงขาค่ะท่านผู้ชม มาดึงขาป้าเวียงว่ามาบอกเลขค่ะท่านผู้ชมก็ซื้ออายุของหลานสาวอายุ38ปีย่างเข้า39ปี หลานสาวอยู่กับย่าย่าน่ะก็เสียชีวิตไปแล้วย่าน่ะก็อายุ71ปี71ปีบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่119ค่ะท่านผู้ชม119ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณป้าเวียงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลอทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ